เรียกได้ว่า คือตอนนั้นพระอาจารย์ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลย แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ตั้งแบบนั้นเลย ความงดงาม ความเลิศ ความประเสริฐแห่งบุญกุศลสูงสุด พระอาจารย์จะทำถึงที่สุดเลย จงอย่าสำเร็จแก่เรา จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทุกดวงจิต ทุกอณู ทุกปรมาณู จงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย จงอย่าสำเร็จแก่เรา ท่านจะรับมันไม่ไหว นั่นหมายความว่า จะงดงามขึ้นไปให้ถึงที่สุด เลิศที่สุด ประหนึ่งว่าลูกจะงดงามเช่นพ่อพุทธะทั้งหลายงดงาม นี่คือความหมาย ณ ตอนนี้ แต่ตอนนั้นมันตั้งแบบนั้น ไม่รู้จะใช้ภาษาแบบไหน เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ ในตอนที่ยังเป็นวัยที่ห้าวอยู่ เนี่ย นี่คือสิ่งที่มันตั้ง แล้วมันก็เป็นแบบนั้น มันอยากงามขึ้นไป เพราะมันยังมีความรู้สึกว่ามันตั้งแล้ว มันยังไม่สุด มันยังสู้ตัวนี้ได้ เอาอีก เอาอีกไปเรื่อย อยากให้งดงาม